ทำดอกไม้จันทน์จากล็อตเตอรี่เก่า ใช้ล็อตเตอรี่สองแผ่นตัดด้านข้างสีขาวออก แผ่นแรกพับครึ่งตามยาว กางด้านในออก พับมุมด้านข้างเข้ามาขนานกับเส้นตรงกลาง ทำทั้งสี่มุมเลยนะคะ พับกระดาษตามแนวยาวขึ้นลงไปมาเหมือนพัดนะคะ ทำไปจนสุดกระดาษค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่ง พักไว้ก่อนนะคะ กระดาษอีกหนึ่งแผ่น พับขึ้นลงไปมาตามแนวกว้างนะคะ พับไปจนสุดกระดาษเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะพับครึ่งนะคะ ตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ ม้วนตรงปลาย ทำเป็นหนวดค่ะ เสร็จแล้วติดกาวด้านบน นำปีกบนและปีกล่างมามัดด้วยด้ายนะคะ เสร็จแล้วกางปีกออกให้สวยงามนะคะ ต่อไปจะมาทำก้านตรงกลางค่ะ ล็อตเตอรี่หนึ่งแผ่น หมุนจากมุมกระดาษไปเรื่อยๆค่ะ ใช้หนวดจันทร์สองเส้นมาเสียบตรงปลายก้านค่ะ นำธูปและเทียนติดเทปสีดำ ติดปลายก้านด้านล่าง นำกระดาษที่ติดกาวแล้ว ติดก้านด้านหลังผีเสื้อค่ะ